จากกรณีที่คุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีของไทยเรา ได้ขึ้นปกนิตยสารไทม์ซึ่งเป็นนิตยสารระดับโลกครับ เป็นนิตยสารระดับโลกซึ่ง ก็ถือว่าได้รับเกียรติอย่างยิ่ง แล้วก็มีพลพรรค สมาชิกของพรรคเพื่อไทยคนที่เชียร์คุณเศรษฐาโดยเฉพาะอย่างยิ่ง พวกนางแบกทั้งหลายแหล่ก็ออกมาชื่นชม ว่าคุณเศรษฐาประสบความสำเร็จ ผมในฐานะ ผู้สังเกตการณ์ทางการเมืองคนหนึ่งก็ ชื่นชมยินดีกับคุณเศรษฐาด้วยที่ได้ขึ้นนิตยสารไทม์ นะครับ ความสำเร็จของคุณเศรษฐาเนี่ย ในการขึ้นนิตยสารไทม์เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าก็มีความสำเร็จ ซึ่งแยกออกมาเป็น3ส่วนสำหรับความรู้สึกของผมนะครับ1ความสำเร็จ ส่วนตัวของคุณเศรษฐาอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าคุณเศรษฐาประสบความสำเร็จอย่างยิ่ง จากเมื่อก่อนเป็น CEO บริษัทแสนสิริธุรกิจภาคเอกชน มีชื่อเสียงระดับชาติ แต่วันนี้ได้รับ การสนับสนุนจากพรรคเพื่อไทยให้เป็นนายกรัฐมนตรี แล้วก็สร้างบทบาทในฐานะเซลแมนเหมือนกับที่พาดหัวหน้าปกของนิตยสารไทม์เนี่ยครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จ มีชื่อเสียงระดับนานาชาติครับ อันนี้คือ เกียรติยศเกียรติภูมิของคุณเศรษฐาได้รับเป็นการส่วนตัว ส่วนที่สอง ที่จะได้รับประโยชน์ จากการเคลื่อนไหวของคุณเศรษฐาในเวทีโลกในต่างประเทศก็คือประเทศชาติครับ อันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับคุณเศรษฐาว่าประเทศชาติก็คงจะได้รับประโยชน์ระดับหนึ่ง แต่ว่าก็ไม่มากนัก ชื่อเสียงที่คุณเศรษฐาไปเป็นเซลแมนในต่างประเทศทำให้คน รู้จักประเทศไทย ซึ่งรู้จักอยู่แล้วแหละประเทศไทยแต่ว่าเชื่อมั่นประเทศไทยมากขึ้นเพราะนายกเศรษฐาเป็นนายกที่มาจากการเลือกตั้ง มาจากพรรคการเมือง ซึ่งแตกต่างกับยุครัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาซึ่งต่างประเทศก็เคลือบแคลงสงสัยเพราะเป็นรัฐบาลที่สืบทอดอำนาจมาจากคสช.แม้ว่าจะมาจากการเลือกตั้งก็ตาม เพราะชื่อเสียงของประเทศชาติเนี่ยก็คงจะได้ระดับหนึ่งครับ แต่ว่าประโยชน์ ของประชาชน อันนี้เป็นส่วนสำคัญต้องตั้งคำถามว่าการที่คุณเศรษฐาออกไปเวทีโลกเนี่ย ประชาชนได้อะไรบ้าง นอกจากคุณเศรษฐาได้ การยอมรับจากสื่อพาดหัวสื่อเยอะมากเลยนะครับพาดหัวสื่อเยอะมากเลยแต่ว่าประชาชนที่ได้รับประโยชน์โดยตรงจากคุณเศรษฐาเนี่ย ผมว่าน้อยมากนะครับ สิ่งที่แปล สภาพมาจากการไปทัวร์ต่างประเทศของคุณเศรษฐาในฐานะที่บอกว่าเป็นเซลแมนของประเทศเนี่ย ก็ถามว่าประชาชนได้รับประโยชน์โดยตรง ที่มาแปลเป็นประโยชน์ของประชาชนเนี่ยอะไรบ้างก็ยังไม่เห็นเป็นรูปธรรมครับเป็นรูปธรรม อันนี้แหละผมว่าเป็นประโยชน์สูงสุดที่คุณเศรษฐาต้องตระหนัก การเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ใช่ประโยชน์ส่วนตัวไม่ใช่เกียรติยศของวงตระกูล นอกจากจะทำชื่อเสียงให้กับประเทศชาติแล้วเนี่ยต้องทำประโยชน์ให้กับประชาชน คุณเศรษฐาต้องใช้ ประโยชน์จากการทัวร์ต่างประเทศ ซึ่งใช้เงินภาษีของประชาชน ไปโรดโชว์ในโครงการต่างๆก็ต้องแปล งานที่ออกไปเนี่ยให้เป็นผลประโยชน์โดยตรงของประชาชน ผมก็เฝ้ามองดูว่ามีประโยชน์อะไรบ้างที่ตกถึงมือประชาชน การออกไปใช้ผ้าขาวม้าพันคอ ก็เป็นการสร้างภาพเห็นแต่ภาพหลายคอลเลกชันที่เกี่ยวกับคุณเศรษฐา แต่ว่า ประโยชน์ของประชาชนผู้ผลิตผ้าขาวม้าเนี่ยมีออเดอร์แล้วยังหรือว่ามี contract กันหรือว่ามีข้อตกลงเซ็น MOU อะไรกันหรืออย่างที่เป็นประโยชน์โดยตรงกับประชาชน อะไรก็ตามที่คุณเศรษฐาบอกว่ารับบทบาทในฐานะที่เป็นเซลแมนของประเทศ ก็ต้องเอาประโยชน์ของประชาชนเป็นหลักไม่ใช่ประโยชน์ของคุณเศรษฐาคนเดียว จึงฝากให้คุณเศรษฐาได้ตระหนักนะครับเราเป็นนายกรัฐมนตรีต้องคิดถึงประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนเป็นใหญ่ครับ